มาแล้วไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์วิ่งหนีเร็ววิ่งหนีเร็ว ละลายแล้ว เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหตุ๊กแกมาไหมเนี่ย ไอติมก็สีเหลืองนะคะรถแมคโครก็สีเหลืองนะคะเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
Wow!
สวัสดีนะคะตอนนี้เราอยู่หน้าเซเว่นนะเดี๋ยวเราจะไปซื้อไอติมกันไปเลย มีไอติมมินเนี่ยนด้วยนะเดี๋ยวซื้อไอติมมินเนี่ยนหนึ่งแท่ง ที่ธัญญาก็เป็นช็อกป๊อปสตรอเบอรี่หนึ่งเดี๋ยวเราไปที่ตังกัน อ่าตอนนี้นะเราก็ได้มาแล้วนะไอติมที่เซเว่นนะเดี๋ยวเราจะเอาไปกินกันนะคะไปเลย โอ้โอ้ทางขรุขระขรุขระ แมคโครเขากำลังตักดินกันอยู่เลย
Wow!
นี่คันนี้เขาตักเสร็จแล้ว โอ้โหกำลังตักใส่ดำเลยนู่นๆดำเสร็จแล้วไปแล้วเอาเฮ้ยแมคโครมันอ้าแขนอ้าแขนกำลังไปแล้วดำเสร็จพอดีเลยดำออกไปแล้ว เขาจะออกมาแล้วมั้งเนี่ย แมคโครน่าจะขึ้นมาทางนี้ เดี๋ยวก็ขึ้นมาทางเรานี่แล้วเนี่ย อันนี้ก็ตักเสร็จพอดีเลยอะ ตักเสร็จแล้วก็ไปแล้วโอ้โหรถดำไปแล้ว แมคโครก็กำลังตามไปสงสัยเสร็จแล้วโอ้ มีข้างหน้าอีกใช่ไหมลูกนู้นมีตรงนู้นอีกนะ โอ้เขาตักยาวทั้งแถบเลยนะเนี่ย นี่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 เขาเขาเอาขั้วไปด้วยเลย เอาขั้วตักดินไปด้วยนู่นเขาไปกันเป็นคาราวานเลยนะ แมคโครคันนู้นเสร็จแล้วไปแล้ว โอ้รถดำก็ไปแล้วรถดำเต็มเต็มคันเลยลูกดินเต็มคันเลย ไปแล้วแมคโครเนี่ยเอาพั่วไปด้วย กำลังไปกันเลย นี่เขาเสร็จงานพอดีเลยนะ พอมาถึงปุ๊บเขาตักเสร็จเลยแล้วเขาก็ไปแล้วเนอะเดี๋ยวเขาจะเดี๋ยวเขาจะเอาไปจอดนั่นแหละกลับบ้านแล้วนะแมคโครกลับบ้านแล้ว สีฟ้าไปสองคันเลยอ่ะเห็นไหม
นี่ นี่กู
โอ้แมคโครแมคโคร
กู กู
แมคโครแมคโคร
คนนู้น แกปีแก
เขาบีบแตรให้เราเหรอ นี่เขาเสร็จงานไงลูกเขาเสร็จงานแล้วเข้าที่เข้าที่แล้ว แมคโครกำลังไปเข้าที่แล้วนะคะ
หนูไหน
รถไถก็มีตรงนี้มีรถไถด้วย
หนูไหน
ไหมตรงนี้มีรถไถด้วยนี่เขาเก็บเข้าที่กันแล้ว นี่ถึงแล้วนะคะที่กินไอติมของเราวันนี้นะ เอานี่นะคะโหถึงแล้วนะที่กินไอติมของน้องภพวันนี้นะเฮ้ยน้องภพกินไอติมอะไรอะ โชว์ให้เพื่อนๆดูดิ โอ้โชว์โอ้กำลังจะเละแล้วเหรอโหไปซื้อมาจากเซเว่นเมื่อกี้นี้นะกว่าจะมาถึงนะเกือบจะเละเออไหนดูไหนดูหน่อยอือไอติมมินเนี่ยนเกือบเละแล้วเอาเลยรีบกินเลยรีบกิน ระวังจะเละซะก่อนจะนั่งนั่งเลยนั่งเลยเดี๋ยวนั่งกินไอติมกันบนนี้เลยนะ อืมเจ๋งไปเลย วันนี้ที่กินของน้องภพนะเป็นแมคโครสีเหลือง อ้าวกินได้เลยไอติมก็สีเหลืองนะคะรถแมคโครก็สีเหลืองนะคะโอ้โห เจ๋งเจ๋งเจ๋งวันนี้ได้กินไอติมอร่อยอร่อยบนแมคโครเลยนะ โอ้แล้วของพี่ธัญญาล่ะ โอ้ไอติมสีชมพู ดูนะคะทุกคน นี่กินไอติมกันอยู่บนเครื่องนะ <laughs> ข้างห้องคนขับเลยนะเนี่ยนะ ไอติมมินเนี่ยนใช่ไหม
อีสาน อีสาน
โอ้โหขึ้นไปสูงเลยวันนี้นะ ไปสูงเลย
อร่อยไหมครับ
อร่อยไหม นั่งกินบนนี้เลยเป็นไงอร่อยไหม <laughs> เฮ้ยเขาสายกำลังเลียลิ้นนี่เลียอย่างเงี้ยเลียเลียเลียซ้ายเลียขวานี่ โอ้โหนี่แล้วข้างหลังนะครับนี่ก็เป็นแมคโครสีน้ำเงินนะ ที่กินไอติมของเรานี่ไม่ธรรมดานะวันนี้นะอร่อยเลย ละลายยังละลายยัง ละลายแล้วเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหตุ๊กแกมาไหมเนี่ย โอ้ย ตุ๊กแกมาทำไมเอ้าโอกินเหรอโอ้ให้กินไอติม
กินมั่งกินมั่งกินมั่ง
ตุ๊กแกบอกกินมั่ง
ขอกินมั่งขอกินมั่ง
โอ้ไม่ให้กินเหรอ
โอ้แบ่งมั่งแบ่งมั่ง
ให้หน่อยให้หน่อยไหมให้หน่อยไหมไม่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 ห่วงตุ๊กแก โอ้
ขอตุ๊กแกกินมั่งจี
โอ้ตุ๊กแกอยากมากินไอติมบนแมคโครบ้างอ่ะขอพี่ธัญญาบ้างดีกว่าเข้าบ้างเข้าบ้างเข้าบ้างโอ้โหพี่ธัญญากินเกือบหมดแล้วดูสิโอ้โหเหลือกระปิ๊กหนึ่งอ่ะมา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  อ่ะ มามามาเอออร่อยโอ้โหตอนนี้นะครับน้องภพกินไอติมเต็มปากเลอะเทะไปหมดเลยโอ้ตอนนี้ไอติมมินเนี่ยนของน้องภพ เหลือแต่ตาโอ้โหหูนี่ไอติมของน้องภพมินเนี่ยนเบี้ยหน้าเบี้ยวเลย มินเนี่ยนหน้าเบี้ยวเหลือแค่นี้ <laughs> กินตามินเนี่ยนไหมเนี่ยตายังเหลือนะ โอ้โห ขึ้นรถไถอีกแล้ว อ้าวคมๆเลยคมๆเลย โหเอาแล้วเอาแล้วจะขับแล้วขับเลยฮัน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 เฮ้ยมันเสียงอะไรขึ้นขึ้น เครื่องมันจะสตาร์ทแล้วสิโอ้ระวังแล้วลูกมันระวังมันสตาร์ทพุ่งพรวดจ้า แอนแอน เอาโยกเอาเกียร์เกียร์ใช่เกียร์เปล่า <laughs> เกียร์หรืออะไรไม่รู้แต่มันมีหลายตุ่มมากเลยนะ มีเบรกปะเนี่ยมันต้องมีสิเนาะเนี่ยนี่นี่มั้งเนี่ยมั้งเหยียบอะไรเนี่ย ระวังนะบึ้นบึ้นนะบึ้นไปจริงนะหูดูล้อดูล้อโอ้โหคันใหญ่มาก โหนี่ลึกมากเลยนะน้องภพโยนนะโอ้โหก้อนใหญ่ก้อนใหญ่ โอ้ก้อนใหญ่จ้าโอ้โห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  นี่มีไฟด้วยนะตรงเนี้ย เนี่ยตรงคันมันอะไฟตรงนี้เขาไว้ทำงานกลางคืนใช่ไหมอ๋อไอ้นี่ตีนมันนี่นี่มาถึงแมคโครสีฟ้าแล้วนะโอ้โหนี่ท่อไอเสียมอยู่ข้างบนโบดูล้อมันใหญ่ไหมล้อใหญ่ปะ ใหญ่เบ้อเริ่มเลย นี่มาดูด้านข้างดูด้านข้าง ขึ้นไปนั่งคันจ้วงเลยไหม เอานี่โหด้านข้างนะคะนี่มีกุญแจไขด้วยห้องเครื่องแน่ๆเลยโอ้โหนี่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 ดัดตูดตูดตูดมาที่ตูดแล้วโเฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยน้องภพ อ่ะอ่ะจะโยนเหรอ จะโยนลนโอ้ก้อนหินลนน้องภพเห็นตัวอะไรไหมเอ้ยเอาเอาเอาให้ตุ๊กแกเหรอ หนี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 โอ้เอาก้อนหินโยนอือหืออือหือนักนักทำไงดีอ่ะ โอ้โห ตัวอย่างใหญ่อะป๊าป๊าต้องจัดการแล้วล่ะ กัดหางเลย อ่ากัดเท้ามันเลยอุ้ยตุ๊กแกมาแล้วตุ๊กแกมันลงมาแล้วป๊าป๊าจับมาให้แล้วเนี่ย มันมาขอไอติมกินอีกแน่เลยบอกมันที่ลูกหมดแล้ว โอ้จะปีนแล้วจะปีนแล้วจะปีน นี่คันจ้วงมัน นี่ใหญ่จริงใหญ่จัง โอ้รถไถข้างหน้าเรานี่ ยอดนะคันนี้อย่างเท่นะ โอ้ยน้องภพไปโผล่ตรงนู้นแล้วเหรอ โหนี่นะเราได้กินไอติมบนแมคโครเลยนะน้องภพอร่อยมากๆเลยใช่ไหมเย็นแล้วเนาะเรากลับบ้านกันแล้วได้สำรวจแมคโครไปทั้งสองสีเลยเดี๋ยวเรากลับบ้านกันแล้วนะ เฮ้ยป้าป้าข้างหลังข้างหลังมาแล้วไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์วิ่งหนีเร็ววิ่งหนีเร็ว เอาเร็วเร็วหนีเร็วหนีเร็วไดโนเสาร์มาแล้วเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน ไดโนเสาร์มาแล้วอุ้ยหนีขึ้นรถแมคโครก่อนหนีขึ้นรถแมคโครก่อนดีกว่าไดโนเสาร์มันน่าจะปีนไม่ได้นะแมคโครอะ มันน่าจะปีนไม่ถึงอ่ะหนีหนีหนีเร็วหนีเร็วโอ้ โห เย้ปีนสูงแล้ว ไม่ถึงแล้วแหละไดโนเสาร์อ่ะนี่ไงป๊าป๊าไดโนเสาร์มันอยู่ข้างล่างนี่เห็นไหมไม่ถึงจริงอ่ะ เออไดโนเสาร์ตัวเล็กโหนี่ไงป๊าป๊าเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันตามป๊าป๊าไม่ทันแล้วไดโนเสาร์อยู่ข้างล่างเนี่ยไม่ถึงโหไดโนเสาร์มันตัวเตี้ยกว่าแมคโครอีกอ่ะโอ้เจ๋งเลยแสดงว่าแมคโครมันใหญ่มากมากมากเลยนะ เออเอ้ยวันนี้เราจะกลับบ้านกันแล้วเอาบ๊ายบายเพื่อนๆบนแมคโครเลยบ๊ายบายเฮ้ยแต่แม่อยู่ข้างล่างเฮ้ยไดโนเสาร์มันมาหาแม่แล้วนะว้ายหนีก่อน น้องภพเลี้ยงตุ๊กแกดีๆนะวันนี้เจอตุ๊กแกที่แมคโครอ่ะเอาไปเลี้ยงดีๆนะ
ได้
เออตัวใหญ่ โอ้นกมานกมาพอดีเลยนี่นี่นี่เอาตุ๊กแกกินนกเลยอ้ำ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 โอ้นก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 อ้ำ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 โอ้นก นกอยู่บนเสาไฟเอาตุ๊กแกไปกินนก <laughs> นกหมดเลยไม่มีแล้วใช่ไหมนกหายแล้วตุ๊กแกกินหมดเลยอ่ะ โอ้ยเอาตุ๊กแกกินเข้ไหมตุ๊กแกกินเข้ไหมอ้ำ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  <laughs> ไปแล้วกินไม่ทันเลยเข้